สวัสดีครับเพื่อนๆ เดินทางอีกแล้วนะคะ ไปเดนมาร์กเหมือนเดิม เพราะหลานคนเล็กจะคันเอิ้นแบบทางนี้ก็คือ เข้าโบสถ์ฮะ หรือจะเรียกอีกอย่างก็บานาโดบนะคะเนาะ คนที่3ค่ะหลานคนที่3จะไปงานหลาน เรือเพิ่งจะเทียบท่าเข้ามานะคะ เรือเทียบท่ามาจากประเทศเดนมาร์กค่ะ เราก็รอขึ้นลำนี้ นะคะที่ จะไปต่ออีกรอบนะคะ มาจากเดนมาร์กมาจอดที่นอร์เวย์เราก็จะ ไปจาก norway ไปที่เดนมาร์กนะคะ เรือมาถึงนี่ก็ตามกำหนดหมายกำหนดการก็ 16:30 นะคะ 16:30 แล้วจะออกอีกเที่ยวหนึ่งก็ 17:30 เนาะค่ะเนาะ รถก็มาเต็มเลย ดูด้านหลังนะคะ รอขึ้นเรือ ที่เห็นอยู่ด้านหลังก็คือ รถรอขึ้นเรือนะคะเนาะ ที่ยืนอยู่นี่ก็ใช่หมดนะคะ มาดูสะพานกำลังจะลงมา ก็เอิ้นจักเอิ้นหยังดอกก็ส่ำเอิ้นสะพานเนาะค่ะเนาะไอ้ที่ปิดเปิด ที่เขาสิเชื่อมต่อกับไอ้ท้ายเรือ ที่รถสิ แล่นลงมาได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็10 ล้อก็ออกมาแล้วจ้า10 ล้อออกมาแล้วนะคะ10 ล้อนี้จะอยู่ด้านล่างสุดเลยนะคะชั้นล่างสุดของเรือเลยนะคะ10 ล้อ ถ้าเรือลำที่เราเคย ใส่อยู่ประจำอะ ก็จะมีอยู่ 9 ชั้นนะคะเนาะ 7 9 ชั้น คิดว่า 9 ชั้นนะคะ ถ้าจำไม่ผิด
Ah, Radler.
ก็บ่แม่นแต่10ล้อเนาะค่ะเนาะชั้นล่าง รถน้อยก็มีคือกันจ้ะมอไซค์ก็มีออกมา มาดูวิวด้านนี้กันบ้างนะคะมาดูวิวด้านนี้กันบ้าง
Ja? Erst morgen.
มาแล้วนะคะด้านบน กำลังจะลงมานะคะ ลงมาแล้วจ้า คืนนี้ขณะที่ยังไม่ได้ขึ้นเรือนะคะเนาะทุกครั้งที่ถ่ายคือจะมีแต่ขึ้นเรือแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ครั้งนี้ยังไม่ได้ขึ้นเรือนะคะอยู่ด้านล่างค่ะ บังเอิญเอารถมานะคะนั่นก็เลยไม่ได้อยู่ในอย่างก็เขาเรียกอะไรนะที่พักชานชาลาเนาะค่ะเนาะ ที่ไว้ให้ผู้โดยสารนั่งบนชานชาลาเนาะ เราก็อยู่ด้านล่างเพราะว่าเรามีรถนะคะ รถก็จะจอดอยู่ตรงนี้นะคะ สองคนนี้ที่เห็นนี่ เสื้อแดงๆนี่ พากันปั่นจักรยานเที่ยวไหมป๊าดใจเอาวะ สองคนผัวเมีย จักรยานเห็นบ่จ้าสองคันจอดอยู่นั่น <laughs> พากันขวมเรือ ประเทศใดบุนี่ ฟังเสียงบ่ออกไหม
Ich muss ganz klar sagen, Hafenkessel, Kiel.
สงสัยประเทศไอ้
Ja, ist hier ist auch entspannt, weil
ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ฟังออกเลยจ้ะป๊าด ปั่นจักรยานเที่ยวจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ข้ามเดนมาร์กมาอีก แล้วยังมานอร์เวย์แหม ใจเอาบ่พ่อแม่พี่น้อง
Ist die sonst wo?
<laughs>
Weil sonst, wenn du von Oslo an Morgen in Norwegen darfst du
เป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ได้ขึ้นเรือแล้วค่ะ เดินทางอีกแล้ว ชีวิตนี้เดินทางประจำ เดินทางเป็นว่าเล่นนะคะเนาะ เงินพอสิเก็บก็บ่ได้เก็บดอกค่ะ เพราะว่าการเดินทางคือการใช้เงินเหมือนกันนะคะ แต่จำเป็นต้องไปเนาะค่ะเนาะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ จะขอจบไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวไว้ขึ้นเรือแล้ว อาจจะมีคลิปอะไรดีๆดีๆให้ดูกันอีกนะคะนะ ก็ไว้เจอกันบนเรือนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆ ของเราอีกนะคะ เจอกัน คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ